เดี๋ยวไปดูผิวพรรณกัน สำหรับผิวพรรณภายนอกนะคะ ไม่มีตำหนินะ พร้อมใช้งาน ยางนะคะจะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ล้อแม็กเดิม ผิวพรรณหลังคาไม่มีผุไม่มีด้านนะคะ พร้อมใช้งานเลย นี่นะคะ Exclusive V หก Nissan Cefiro มาต่อที่ห้องเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ย V หก นะคะ เครื่อง สองพัน เบนซินนะคะ สภาพรถพร้อมใช้เครื่องเดินเรียบเลย สีภายนอกนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวไปดูภายในกัน ต่อกันที่ภายในนะคะ จะเป็นลายไม้นะคะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน เซ็นทรัลล็อก มองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็กคู่ เบาะหนัง ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เนี่ยค่ะ สภาพดีเพราะใช้งานได้ทุกอย่างนะคะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ แอร์เป็นดิจิตอลนะคะ แอร์เย็น ตัวเบาะด้านในนั่งกว้างสสบายมากเลยนะคะ มีที่พักแขนด้วย ต่อกันที่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะที่เบาะมีที่พักแขนเป็นที่วางแก้วด้วยในตัวนะคะ ด้านตรงเบาะหลังจะมีที่แขวนของนะคะ มีช่องชาร์จแบต สภาพดีนะคะ วิสัยทัศน์ดีนั่งสบายมาก แอร์เย็นถึงนะคะ ตัวด้านหลัง ก็จะมีช่องใส่ของได้นะคะ รถผู้นำ สำหรับตัว Nissan Cefiro คันนี้นะคะ เป็นตัว Exclusive V หก นะคะ ปี สองพันสาม คันนี้นะคะ แพรเปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเปลี่ยนเครื่องนะคะ แต่จะเป็นเครื่องบล็อกเดิมนิสสันเดิมนะคะ รับรองว่าใครที่ได้ไปหาใช้งานนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลย เครื่องช่วงล่างสมบูรณ์นะคะ สภาพดี สนใจติดต่อสอบถามแพรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ